ฉากนี้ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพวกคุณท่าน พบและสัมผัสกับหนุ่มผู้นำทีมงาน พระเอกปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยเอกชัยราชันครับ รับบทเป็นราชบุตรเสียงสาร พร้อม น้อง อาพร สอน รับบท ครับบุตรสาวของราชครูผาสิงห์
หอมหน่อย จะได้ไหม ปลอด คิดเลี้ยงอายไปเลยเจ้าเอ๋ย หอมหน่อย หอม มีให้แก้มเจ้า เป็นร้อย พี่อยากหอมเพียงค่อยๆรับรอง ไม่มี
หอมหน่อย จะได้ ไหม พูดไม่ยักกะอาย ผู้ชายอะไร ไงเป็นอย่างนี้
หอมนิดเดียว อย่าเหนียวให้มากนักสิ
ใคร เขาจะให้พี่
ตอนต่อยมวยอะ
หอมฟรี ไม่มีรับรอ
ไปหมดแล้ว
แน่เหรอ
เอาลงยูทูบไปหมดแล้ว ถามคนนั้นนะคะ
ขอ ไป ไม่เคยมีผู้ชาย
เอาตอนต่อยมวย เอาตอนต่อยมวยป่ะ
แม้หากมี พี่ขอสมัครจับจอง ไม่รู้จักเลย หน่อย
ไม่เกรงใจสาว
โปรดอุทิศแก้มขาว มาให้พี่หอมสักครั้ง
แม้หากเป็นตา
มิยอมแน่นายจากนาง
ได้หอมน้องเพียงสักครั้ง
แม้ตายเพียงไม่ลืมหอมเลย
หรือว่า พี่คงขอ ไป ไม่เคยมีผู้ชาย ไหนคิดจะมา ลองของ
แม้นหากไม่มีพี่ขอสมัครจับจอง เปิดอกตอบหน่อยนวลน้อง
มีเจ้าของกันแล้วหรือยัง หอมหน่อย ไม่เกรงใจสาว
โปรดอุทิศแก้มขาวมาให้พี่หอม สักครั้ง
แม่ หากเป็นตาย
มิยอมแน่ นายจากนาง
ได้หอม น้องเพียงสองข้าง
ถึงตายพี่ยัง ไม่ลืมหอมเลย
อย่างนั้นเขานั่งตักได้นั่งขาได้เขาแข็งแรง ของพ่อไม่ไหวแล้ว120แล้วนี่น้ำหนัก
พี่ขอ สรุป อุปมา
สรุปอะไร
เล่นตัวไปเลย
มาเป็นภาษา ความรัก
กูก็หวานเหวตลอด
ฉันว่าเราสลับคู่กันไหมใส่สีเดียวกันเลย
แหมฝ่าบาทเนี่ย
หวาน กูเนี่ย
หวานเหรอ
พี่ขอสรุป
เบาหวาน
อุปมา
ลดน้ำตาลหน่อย
มาเป็นภาษา ดอกไม้ ความรักที่คลั่ง ยังไม่คลาย ไปจากผู้ชายคนนี้ มาให้พี่จูบ หน่อยเธอจ้า
ไม่เอาหน้า
เพื่อแทนสัญญา ความรัก
ตามสบายบาท
เรื่องนี้น้องไม่รู้จัก
จริงเหรอ
อย่าทำให้จักกะจี้
งั้นขอกอด ขอจูบ
ไม่เอานะอายหมูอายหมามั่งสิพี่
เอา
ฮะ ฉันหมายถึงตัวอื่น
เขาหมายถึงข้างล่าง เขาหมายถึงข้างล่างไม่ใช่ข้างบน
อันนี้หมู
ไม่ใช่
อันนี้หมู
ไม่ใช่ข้างนอก ในวัดในวัด
ที่พ่อราชครูเลี้ยงเอาไว้มีทั้งคอกหมูมีทั้งคอกหมา
อ๋อ ไม่เกี่ยวกับท่านผู้ชมนะครับ
ให้อาหารอยู่ทุกวันไงล่ะโอ้โห
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเกลียดเอา
อันนี้หมูนี่หมา
งั้นขอกอด ขอจูบ
กอดอะไรนักหนาเล่า ปล่อย
งั้นขอลูก ขอจับ
เล่นตัวน่าดู
แม่พ่อ กอดปุ๊บก็จูบปั๊บแก้มน้องคงยับอยู่ยี่ บอกเอกชัย อย่าใกล้ชิด
อย่างนี้ ต้องปิด บัญชี